เอาเลขก้อนนั่นงวดก้อนนั่นนั่นมันเจ้าบอกข่อยหาบ่
งวดนี้มันได้ศูนย์
เอ้า
งวดนี้มันได้ศูนย์
โอ้ยสั่งว่าเนี่ยเลขนะบ่มักเลยศูนย์นั่นนะ
ผมหันได้หา หา เออที่ข่อยว่าบ่มักก็มักแปดก็ว่าหาแปดข่อยมัน
เออ
ว่าหาแปดเก้าเก้ามันมีเก้ากับแปด
เออ
งวดนี้มันมี ศูนย์
โอ้ย
กับหนึ่งหนึ่งมาใส่เจ็ดหกแปด
เดี๋ยวแม่สารคาม อันเลขสี่ทิศนั่นเด้เข้าบ่เดี๋ยวนี้
สี่ทิศกับเขาเทละโต
เอางวดนี้เอามาเบิ่งดูทิศบ่ทิศก็ได้ถูกบ่ถูกก็ได้มาเบิ่งประกอบกัน <laughs>
อืม
มาดูประกอบกัน
เอาเลขตัวเดิมที่ประกบไปก่อนนั่น
เออโอเค
เอาไว้ หกห้าเจ็ด
อันใด
บ่แม่นบ่แม่นเจ็ดหกแปดเอาก็เอาศูนย์กับหนึ่งไปประกบ
อ๋อเจ็ด เจ็ดบ่
เจ็ดหกแปดเอาศูนย์กับหนึ่งไปใส่
เจ็ด หก แปด
อืม
ศูนย์หนึ่งประกบติ ตัวติดอ่าตัวติดตัวประกบอืม
อืม งวดว่างันก็ว่ามันมีหา มันมีหาแปดก็หาเก้าแต่ว่าข่อยมันบ่มาเก้าข่อยว่าจังซี่ ข่อยมันแปด มันมันออกหาหาเก้า
อืม เอ้ยเจ้าจับเจ้าจับจั่งใดล่ะบัดนี้งวดก่อนเจ้าว่ามีหาเนาะเลขเนาะ
อืมวันนี้มันมีศูนย์น่ะข่อยฟันศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์แปดบ่หรือว่าเจ็ดศูนย์
แม่น
หกศูนย์แปดศูนย์เอาเอาเอาตัวใดเป็นหลักสิบล่ะ
แม่น งวดว่างัน
หาเจ้าอยู่ตำ
เอาศูนย์เอาศูนย์ไม่รักสิบ
หาเจ้าอยู่ตำแหน่งหลักศูนย์บ่
หาว่างันมันได้หาวันนี้มันเป็นศูนย์
ฉันก็จะเอาศูนย์เจ็ดล่ะเนาะ ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดหกศูนย์แปดไปจังซั่น
ศูนย์หก ศูนย์แปด โอ้หนึ่ง หนึ่งเจ็ดเอา หนึ่งหก หนึ่งแปดเอาก็งามแท้คืองามแท้หลักหนึ่งนะ
แล้วล่ะมันมีศูนย์กับหนึ่งอ่ะไปใส่น่ะแต่ว่า
หลักกันบ่มัก
ข่อยมันมักศูนย์ อัน
อืม
งวดว่าหันข่อยมักแปดมันก็มาเก้าเห็นบ่
อืม
ดวงกันดวงมันมันสิมักหยังบ่ถึกดอก ดวงมันบ่เก่ง
ศูนย์เขาก็ว่าบ่มาหนึ่งเขาก็ว่าบ่มางวดนี้นะ แต่ของเจ้ามันสิเป็นเลขบนนี่นี่แม่นบ่
งวดว่าหันมันมาลางเลยล่ะ
บ่
มาถึงทางเรื่องบนงวดว่าหันว่าได้หานั่นมันก็มีหาศูนย์โอ้หาเก้าเก้าหาหก
อืมมีเทิงสอง มีเทิงบนเทิงล่าง
แม่น เบิ่งวันนี้มันสิเป็นยังไงมันสิมาคือเก่าบ่
โอ้ยเซียนใดก็ว่าเซียนใดเถาะอืมบ่เข้า
อืม ข่อยลงที่ว่าข่อยท้อข่อยก็เลยหยุดชะงักว่าอยากส่งให้ย้านมันค่าเขาเสียเงินหลายมันบาป
อืม เออ <laughs> โอ้ยบาปก็ให้บ่ได้ตัวเอาเงินนำไผเฮาบอกก็ซื้อก็ซื้อบ่มักเขาเจ้าอั่นบ่มีดวงก็บ่ซื้อ
เอาก็ว่ามันจริงแหละแต่ว่าบัดนี้เอาไปให้คนแล้วบัดนี้ก็ ไปแนวอื่นเหมือนเขาไปคอมเมนต์มาก็ด่าแน่อีหยังแน่ก็จะเลยอุ๊
ให้ซื่อๆบ่บาปบ่บาปใครล่ะบ่
หยุดไว้
โอ้ให้ซื่อๆสิไปบาปจั่งใดเราบ่ได้เรียกเก็บเงินแต่เขาเจ้าเรียกเก็บเงินนั่นอันเข้ากลุ่มนั่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าข้อยก็ไปเข้านำเขา
อันเลขที่ทิศมันนี่มันได้ยังสี่เด้อเลขที่ทิศ
<laughs> บ่ถูก เอา
เลขที่ทิศได้หนึ่งกับเก้า
หนึ่งข้างบนบ่
แม่นหนึ่งอยู่ข้างบน
หนึ่งก็ เออเอามานี่
บัดนี้ศูนย์กับสองอยู่ข้างล่าง
ศูนย์กับสองอยู่ข้างล่าง ห่วย
อืมแต่ว่า
ศูนย์สองแล้ว สวย <laughs> แต่เขาเจ้าสิมองศูนย์เก้าหนึ่งเก้าพุ่นเด้เนาะ
แม่น
อืม
งวดนี้คันบ่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ดบ่
จับ อืม
คิดว่าเพราะว่าศูนย์กับหนึ่งนี่มันต้องมาตัวหนึ่งล่ะ
เนาะ จับคู่ตัวใด
เอาหก
จับคู่ตัวใดฮะ
ก็เอาเอาไป
หนึ่งเก้า
เจ็ดหกแปดเนี่ยไปใส่
อืมถ้าถ้า
เจ็ดหกแปด
ถ้ามันมาตัวเดียวติ เจ็ดหกแปดใช่
แต่มันมาตัวเดียวก็เป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งเอ้ยศูนย์แปดศูนย์หกศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดก็มีซ้ำนั่น
อืม
อันนั้นมาที่
อืม
ได้หาก็หกมันบ่บัดนี้ก็เอาไปใส่อันแปดกับเก้า
อืม
ข่อยเพิ่นว่าข่อยว่าหาแปดเจ้าว่าหาแปดดับ
เออแม่น
ข่อยก็ว่าบ่มาเก้าเจ้าก็ว่าเจ้าบ่มาเก้า
เออ
ก็เลย ข่อยก็บ่ได้
<laughs> ก็ว่าห้าแปดมันดับทั้งบนทั้งล่างข้อยว่านะ
เออข่อยว่า คันหากันมันก็มันหาแปดข่อยบ่มาเก้าแหมข่อยบอกเจ้าว่า
อืม
ข่อยเป็นมาแปดข่อยว่าจังซี่หาแปดเจ้าเลยว่า หาแปดมันดับคันดับก็
อุ้ย
ข่อยก็เลยข่อยก็เลยบ่เว้าอีหยังอีกเพราะว่า ข่อยบ่มาเก้าข่อยเป็นว่าจังซี่แม่นบ่ล่ะมันออก
เอาเอาบัดนี้ บัดนี้เดี๋ยวสิบอกของเจ้ามันมีดับแล้วตัวหนึ่งคือศูนย์เจ็ด เออ
อืม
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ดับล่างดับล่าง
ศูนย์เจ็ด
แต่มันออกบนได้
อืมเจ็ด
ออกบนได้ แต่ข้างบนน่ะ มันจะดับเก้าศูนย์แสดงว่าสี่ทิศของเจ้านี่เก้าศูนย์นี่บ่บ่มาบน
อืมนี่แหละมันมีซ้ำนี่
อืม อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งแปดนะดับบนหนึ่งหกนะดับล่างค่ะเออ
อืม
เออต้องเลือกซื้อให้มันถูกดินี่หนึ่งแปดแปดหนึ่งน่ะไม่ต้องซื้อบนอ่าหนึ่งหกหกหนึ่งน่ะไม่ต้องซื้อล่างโอ้ยสับสนนี่เนาะอืม
นั่นแหละ อืม
บัดนี้ศูนย์
หนึ่งแปดแม่มันมีอย่างเห็นศูนย์กับหนึ่งมันมาตัวหนึ่งหัวต้องหันหกกับห้าข่อยเป็นว่าหาหามาเอามาใส่แปดเก้าเก้าข่อยวางสิแต่ข่อยบ่มาเก้าข่อยวางสิ
อืม แม่นอยู่
ข่อยบอกเจ้า
เออคันคันคันเจ้าเสียข่อยว่าแปดห้าห้าแปดดับเจ้าก็ย้ำมาใส่ห้าเก้าเจ้าก็ถูกแล้วเนาะ
บ่มาเก้านี่ก็ว่าเก้าสิบ่มา
นั่น <laughs> คนบ่มีคนบ่มีดวงมันเป็นจั่งซั้นล่ะ
เออคนบ่มีดวงมันก็เฟไปทั่วทีปน่ะ
แม่น
ก็บ่มักก็บ่ซื้อได้เด้น่ะก็บ่มักเก้าข่อยวางสิคันแม่นก็แม่นห้าแปดเพราะว่าข่อยบ่มักเก้าข่อยวางสิข่อยบอกเจ้า
ดวงวาสนาเรา
เจ้าเพิ่นว่า แปดมันดับ
อืม
ห้าแปดมันดับข่อยบ่ซื้อจักบาทเลยใต้ดินงวดว่าหั่นเพราะว่าข่อยบ่มีดวงข่อยบ่ซื้อจักบาท
ดวงวาสนาเราเป็นจั่งซั้นล่ะ
ดึงแตลอตเตอรี่ได้ อืมข่อยก็เลยนี่ล่ะมีส่ำนี่ล่ะถ้าเบิ่งมันจะมาตัวใดแต่ว่าอันศูนย์กับหนึ่งนี่ข่อยมักศูนย์ได้งวดนี่
เนาะ อืม
ระหว่างอันเจ็ดกับแปดน่ะข่อยเพิ่นมักแปดงวดนี่ข่อยยังนับแปดอยู่
เอาศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดนี่มันได้ซื้อได้ทั้งบนทั้งล่างเลยตัวเดียวนะศูนย์แปดนะกับศูนย์หกนะเออศูนย์เจ็ดนี่ซื้อล่างบ่ได้ซื้อบนได้หนึ่งแปดน่ะซื้อบนได้ซื้อล่างบ่ได้ก็สับสนอยู่ที่ซื้อได้ก็ม่วนๆก็คือศูนย์แปดนี่ล่ะแปดศูนย์นี่ล่ะซื้อได้ทั้งบนทั้งล่างเลขงวดนี้ข้อยมั่นใจว่ามาเจ็ดนะถ้ามาเจ็ด
อืม
ก็มาเจ็ดแปดได้บ่เจ็ดหนึ่งดังดัง
เจ็ดแปดมาบ่ได้หกแปดก็มาบ่ได้
เนี่ยข้อยคือซื้อน่ะ
มันซื้อบ่ได้เลขตัวเดินข่อยน่ะมันบ่มานำกันจักเที่ย
บ่ เอาบ่มานำกันก็ใส่เจ็ดหนึ่งตัวเดียวกับเจ็ดศูนย์
อืม เออพี่สิมาได้เอามาใส่ศูนย์กับหนึ่งพี่
เจ็ดศูนย์บน
เจ็ดหกหกเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดแปดหกแปดแปดหกนี่เล่นบ่ได้เล่นมาใส่กันบ่ได้เพราะว่าเลขตัวเดินนี่เจ็ดหกแปดเนี่ยมันบ่มานำกัน
อืม แม่นบ่
เอามาใส่ศูนย์หนึ่งสองพี่
โอ้ยมานำกันทั้งสามตัวเจ้าก็สิหัวขวัญเด้อ
แต่ว่า เออไว้แต่เบิ่งข่อยบ่มาเจ้าอย่าไปซื้อไปคืนเงินโลด
<laughs> โอ้ยงวดนั่นน่ะงวดนั้นออกหกกับสามมันออกหกหยังที่ผ่านมาหกกับกับสองบ่บ่เคยมานำกันน่ะมันออกหกศูนย์ศูนย์หกหกสองแล้วก็หกห้าแม่นบ่
อืม
อันลาหกกับสองบ่มานำกันบ่เคยมานำกันจักเที่ยบัดเอาที่ไหนได้มา ว้าย
ไปเลย
อืมบ่แน่บ่นอนเอามักตัวใดก็ซื้อโลดเนาะ โอเคเจ้าขายลอตเตอรี่บ่
แม่น อันย่างขายอยู่
อืมข้อยยังว่าข้อยสิ
ขายยาก
ข้อยยังว่าข้อยสิซื้อเจ็ดแปดนำเจ้าอยู่นี่ มันมาบ่ได้นำกันก็สิอดได้เงินตั่ว
มันมาบ่ได้ก็รุ่นรางวัลใหญ่พุ่นนะ เลขมันมาบ่ได้แค่พอเลขท้ายสองตัวล่างบนซื่อ
อืม เจ็ดหนึ่งดังดังเดะกับสองสาม
เจ็ดหนึ่งดัง กับสองสามสองสามนั่นบ่มาดอก
อืม
ซื้อก็เสียเงินคันซื้อสองตัว
แม่นเจ็ดสองก็ดับบนเจ็ดสองก็ดับบน เอาละโสตั้งแต่เรียกดับเพิ่นสิขัดใจผู้เพิ่นเอาแค่นี้ล่ะขอบคุณหลายๆจ้ะขอให้ถูกค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ได้ค่ะ
เอาท่านผู้ชม คุย โชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกัน ศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งแปด เลขสี่ทิศหนึ่งเก้ากับศูนย์สองค่ะประกบคู่ก็สิเป็นหนึ่งเก้าก็สิเป็นหนึ่งศูนย์ก็สิเป็นสองเก้าแล้วก็เก้าศูนย์บ่ต้องวิจารณ์ว่ามันดับตัวนั้นตัวนี้สิขัดใจท่านผู้ชมเนาะ สิขัดหูเฮามักตัวใดซื้อลงไปโลดมันบ่แน่บ่นอนดอกเลขเขามีสิบตัวมันไม่ออกก็แสดงว่ามันไม่ถูกเท่านั้นล่ะ เนาะ มักตัวใดอย่าให้ผู้อื่นมาขัดลาภขัดก้อยเฮา เนาะมักตัวใดก็ซื้อบ่มักก็บ่ต้องซื้อค่ะ เนาะ ความบ่มักน่ะ บ่มักตัวที่มันออก <laughs> กระดวงของเฮาเนาะค่ะ ขอท่านผู้ชมโชคดีนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมเจ๊แดงมีหน้าที่เอาตัวเลขมาฝากมาต้อนขอบคุณเซียนทั้งหลายขอบคุณแม่สารคามขอบคุณ เซียนต่างๆแม่ พ่อครูบาอาจารย์หวยเนาะค่ะที่ให้เฮาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ สั่งครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอสิบสองออยพัดบำรุงสายตา แคลเซียมแคแม็กบำรุงกระดูกค่ะถึงบ่เป็นหยังก็กินไว้บำรุงกระดูกตอนเฒ่าตอนแก่สิบ่ได้มีปัญหาเรื่องข้อเข่าหรือว่าเรื่องกระดูกผุกระดูกพรุนกระดูกแตกร้าวเมื่อแก่เฒ่าเนาะค่ะกินบำรุงไว้ก็ดีค่ะ อย่าปล่อยให้ทรมานตอนแก่คนบ่แก่บ่สำนึกบ่รู้ดอกค่ะว่ามันทรมานส่ำใดในการเจ็บปวดเจ๊แดงเฒ่าแก่มาแล้วรู้ซึ้งว่าสุขภาพเหนือสิ่งอื่นใดเด้อค่ะเด้อเด็กน้อยอย่าประมาทในการใช้ชีวิต อ่ากินบำรุงกระดูกบำรุงสายตาไว้ ก็ดีค่ะ เอาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ